เด่นสองเลขครับบนนะครับเราจะลองใช้ เด่นสองเลขดูเพราะว่าเด่นหนึ่งเลขมันจะยากมากนะ เอาคำเตือนขึ้นก่อน <laughs> ครั้งที่แล้วลืมนะครับ อ่านะเห็นป่ะมีความเสี่ยงขาดทุนนะ สลากเป็นการสุ่มนะครับจึงยากที่จะถูกหวยสูตรหวยคือการเดา อ่าการเราคิดไปเองครับงวดย้อนหลังเข้างวดหน้าจะเข้าต่อนะครับ โอเคนะเพื่อน เสียเวลาอ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับแต่ว่าเราอ่านคำเตือนให้เข้าใจเท่านั้นเองว่ามันคืออะไรนะครับหลักแสน เราจะใช้ หลักแสนคูณสองครับ สี่คูณสอง เป็นแปดนะครับ อ่ะแปดนะครับ เท่ากับแปดอ่าแปดไปบวกคงที่นะครับแปดบวกศูนย์ ได้แปด อ่าแล้วก็เอาแปดไปบวกห้าอีกนะครับ ก็จะได้สิบสามนะครับนะครับ เอาเลขด้านหลังนะเอาเลขสามนะครับ อ่าหลักหมื่น เอาหลักหมื่นนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นคูณสองนะครับแปดคูณสองได้สิบหก ก็เอาเลขหกนะครับ อ่าบวก หนึ่งได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับ ก็เอาเลขสองนะครับเห็นป่ะเจ็ดสองนะครับได้แล้วเจ็ด อ่าหน่วยสิบร้อยพันเอาหลักพันคูณสองครับสองคูณสองได้สี่ เท่ากับสี่นะครับ เอาไปบวกครับอ่าเดี๋ยวลุงพันเขียนไว้ก่อน อ่าสี่บวกสองได้ หกนะครับ หกบวกสี่ได้สิบ อ่าก็ได้แล้วครับหก กับศูนย์ครับ อืมเอาหลักร้อยคูณสองนะครับเก้า สอง สิบแปด แปดบวกสี่ได้สิบสองนะครับเพื่อนๆ เอาสองไปบวกสามนะครับก็ได้ห้านะครับก็จะเป็นสอง ห้านะครับเลขเด่นนะครับ ที่อาจจะมานะครับงวดหน้า โอ้ตัวเลขมันเล็กไปไหมเนี่ยมองเห็นไหม อ่าหลักสิบ เอาหลักสิบนะคูณสอง หก สอง สิบสอง อ่าเอาเลขตัวหลังนะครับ อ่าบวกสองบวกศูนย์ได้สองนะครับแล้วก็สองไปบวกสี่อีกทีหนึ่งได้หกครับก็คือสอง หก หน่วยคูณสองนะครับสองคูณสองได้สี่นะครับ อ่าสี่บวกหนึ่งนะครับได้ห้า เอาห้าไปบวกหนึ่งก็ได้หกนะครับก็คือห้าหกนะครับ อันนี้มันเป็นเด่นสองเลขใช่ไหม เด่นสองเลขก็ดูตรงนี้ อ่ะเด่นสองเลขนะครับ มันจะได้เลขหกหลักจำนวนหกสิบสี่เลขนะเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าสูตรเขายากมากครับก็คือแบบ ไม่ค่อยเข้าอ่ะเผลอๆแบบเราขาดทุนหมดตูดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็มีนะเพื่อนๆต้องระวัง อ่าเหมาะสำหรับคนรวยนะเพื่อนๆอันนี้ มีเงินเหลือทิ้งๆขว้างๆนะครับเพื่อนซื้อหกสิบสี่เลขเลยเลขละหนึ่งใบก็เป็นหกสิบสี่ใบต่อต่องวดนะครับ เราก็ซื้อไปเลยนะครับ ถ้าสูตรเข้าเราก็มีโอกาสลุ้นครับ ลุงพันธุ์ให้ดูตรงนี้หรือยังเนี่ยอ่าลุงพันธุ์ทำให้ดูเห็นไหมอ่าลุงพันธุ์จะเขียนว่าเหมาะสมกับใครเห็นไหมครับอ่าอย่างเช่นดับหนึ่งเลข อ่าสูตรมันจะเข้าบ่อยนะแต่โอกาสถูกรางวัลจะน้อยนะ มันจะลุ้นในหนึ่งใน ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับอ่าส่วนในเด่นหนึ่งเลขนี่สูตรเข้ายากมากตีไปเลยว่าแบบไม่ถูกรางวัลนะเพราะว่าต้องแบบดวงดีจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ลุงพันธุ์ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ <laughs> ถูกก็ดีไม่ถูกก็สนุกสนุกไปนะครับประมาณนั้นนะ โอ้ลุงพันธุ์ลืมครับนี่ เอ่อ หลักแสนนะครับเห็นไหม แสนก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ดเห็นไหมหลักหมื่นคือหนึ่ง หลักพันคือแปด หลักร้อยคือหกครับ หลักสิบคือหก หลักหน่วยคือห้านะครับอ่าเห็นไหม โอเคนะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกนะครับหลักแสนคือสี่ หลักหมื่นคือแปดนะครับ พันสอง ร้อยเก้า สิบหก อ่าหน่วยสองนะครับโอเคเข้าหมดนะครับนะเพราะว่าเรา ทำสูตรย้อนหลังนะครับตัวเลขตรงนี้เป็นอดีตนะครับเราก็เลยทำสูตรย้อนหลังให้เข้ากันนะครับวันหน้าก็มาลุ้นกันครับว่าเนี่ยจะออกไหมนะครับตัวนี้นะครับเลขเด่นนะครับ